คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee นะคะ วันนี้ยังอยู่กับการอ่านชีวิตผ่านไพ่ในปี 2565 ของคนที่เกิดในลัคนาราศีต่างๆนะคะ วันนี้คิวของลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนะคะ มาดูกันว่าชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนั้นในปี 2565 ภาพรวมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจาก พลังงานภาพรวมก่อนนะคะ ของคนลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลในปี 2565 จะบอกว่าในส่วนของ ตัวตนของคุณณขณะนี้เหมือนกับว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างนะคะ หรือว่าไปอยู่ในหมู่คนที่มีความเห็นที่ค่อนข้างจะแตกต่างกับคุณนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่จะได้ฝึกนะคะ ในเรื่องของการสื่อสาร ในเรื่องของการรับฟังผู้อื่น ในเรื่องของการปล่อยวางด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เวลาที่ เจอคนความคิดเห็นไม่ตรงกันเนาะ มันเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ เรายังบางครั้งยัง คิดเห็นไม่ตรงกับตัวเองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นช่วงเวลาดีค่ะ ที่คุณจะได้ฝึกตัวเองนะคะ ในการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น แล้วก็ ปล่อยวางอะไรที่มันเห็นไม่ตรงกันก็ปล่อยวาง เพราะมันเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ยอมรับในความแตกต่างนั่นเองนะคะNine of Pentacles นะคะ จะบอกว่า ปัจจุบันนี้นะเหมือนคุณเป็นคนที่หาเงินหาทองอะไรได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงจาก กำลัง ใจกำลังกายกำลังใจตัวเอง จากการลงมือทำของตัวเองนะคะ ทำให้ตัวเองเนี่ยมี อยู่ดีมีสุขก็เพราะตัวเองลงมือทำนะ ลงแรงทำนั่นเองนะคะ จะบอกว่า คุณนะคะในอนาคตอันใกล้นะคะหรือว่าอนาคตที่จะถึงนะคะเป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยมีความคาดหวังที่จะก้าวผ่าน สิ่งต่างๆไปได้คือคุณ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความ แข็งแกร่งนะแข็งแกร่งในขณะเดียวกันคุณก็อยากจะ อ่อนโยนละมุนละม่อมกับสิ่งต่างๆอยากจะแบบ เหมือนกับว่าอยากจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ ด้วยตัวเองเนาะซึ่งแน่นอนคุณทำได้อยู่แล้วนะคะคุณมีความสามารถในการ ก้าวข้ามผ่านทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไปได้อย่างแน่นอนนะคะ จะบอกว่า The Moon นะคะในอดีตที่ผ่านมานะคะหรือว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดขึ้นในขณะนี้นะคะชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลเนี่ยน่าจะมีความกังวลหรือคิดมากกังวลกับ อาจจะเป็นคำพูดหรือว่าการกระทำของคนรอบข้างนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เหมือนทำให้คุณรู้สึกคิดมากหรือวิตกกังวลนะคะก็ขอให้คุณเนี่ยโฟกัสที่เป้าหมายแล้วกันนะคะคุณอาจจะมีชีวิตที่ดีมากๆจนทำให้คนอื่นเขาอาจจะรู้สึก ไม่โอเคหรืออะไรบางอย่างคือบางทีอ่ะบางครั้งมันไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ดีแต่บางทีมันมีเหตุ ให้คนอื่น มาพูดถึงหรือ นินทาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะชีวิตเราดีไงการที่มีคนนินทาเราก็เพราะว่า เขาอยู่ตามหลังเราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจงเมตตาสงสารเขาแล้วก็ อย่าไปคิดอะไรมากนะคะโฟกัสที่เป้าหมายชีวิตเราต้องการอะไรเราต้องการให้ชีวิตเป็นแบบไหนก็จงไปเดินทางไปแบบนั้นนะคะอย่ามัวแต่เสียเวลาไปปาก้อนหินใส่หมาที่กำลังเห่าอยู่ไม่งั้นเราจะไปไม่ถึงจุดหมายสักทีนะคะเดินไปข้างหน้านะคะHierophant นะคะจะบอกว่า อดีตที่ผ่านมาเหมือนคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างผ่านโลกมาเยอะเหมือนกันผ่านอะไรมาเยอะคุณมีความสงบมีจิตใจที่ มั่นคงนะคะมีความ อ่อนโยนเนาะมีความสงบเยือกเย็นในตัวเองนะคะผ่านอะไรมาเยอะทีเดียวเนาะแล้วก็ พยายามจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดอ่ะคุณเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งเลยที่พยายามจะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดนะให้เป็นที่รักให้เป็นแบบ ทำดีกับทุกคนอะไรประมาณนี้ก็ไม่แปลกหรอกที่แบบบางทีคุณจะรู้สึกกังวลว่าจะทำยังไงคือคุณตั้งใจอ่ะที่จะทำสิ่งดีๆทำความดีนะคะ ต่อมาค่ะ King of Pentacles จะบอกว่าในอนาคตนะคะคุณจะมีความมั่นคงมั่งคั่งนะคะในเรื่องของการเงินหรือแม้กระทั่งการงานก็จะมีความมั่นคงทำส่งผลให้การเงินมั่นคงขึ้นด้วยนะคะมีเงินมีทองเข้ามานะคะคือมีโอกาสไปถึงขนาดนั้นเลยด้วยความที่เนี่ยแหละ คุณมีความสามารถเนาะในการหาเงินหาทองอยู่แล้วนะคะแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ Wheel of Fortune เห็นไหมคะ จะบอกว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคอะไรในปัจจุบันมันจะเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นแล้วนะคะ ขอให้คุณสู้ๆ แล้วก็ ทำเขาเรียกกระทำสิ่งดีแบบนี้ต่อไปนะคะ ทำความดีเข้าไว้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ทำให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เจอคนดี เจอเรื่องราวดีๆ แล้วก็มีความโชคดีนะคะ ต่อมาค่ะ King of Cups นะคะ จะบอกว่า บริวารหรือว่า เพื่อนฝูงหรือว่าคนที่อยู่รอบข้างคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะคอย support คุณอยู่แล้ว เขามีน้ำจิตน้ำใจ มีความอ่อนโยนนะคะ มีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าคุณจะกระทำหรือว่าตั้งใจจะทำอะไรก็แล้ว แต่จะมีคนที่คอยให้ความช่วยเหลือนะคะ คือเขาหวังดีกับคุณก็อย่าลืมที่จะ ขอบคุณหรือว่า มอบสิ่งดีๆตอบแทนเขานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ใครทำดีกับเรา เราขอบคุณเขามากๆ เขาก็อยากจะทำดีกับเราเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ Queen of Swords นะคะ จะบอกว่าความคิดลึกๆของคุณนะคะ ของชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลเนี่ย บางครั้งบางทีคุณอยากจะฟันธง อยากจะเด็ดขาด อยากจะแบบ ควบคุมอะไรบางอย่าง คืออย่างอันเนี้ยจะบอกว่าบางครั้งบางทีคุณเจอคนพูด ไม่ตรงกันหรือว่า ความคิดเห็นไม่ตรงกัน <laughs> บางครั้งลึกๆคุณก็อยากจะแบบฟันธงไปเลยเหมือนกัน อยากจะแบบให้มันแบบเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อยากจะ ทำอะไรที่มันแบบว่าชัดเจนอะไรทำนองนี้คือความคิดลึกๆของคุณคือคุณต้องการที่จะสู้จะไฟนั่นแหละ แต่มันก็เป็นโอกาสดีถ้าคุณทำได้อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องใช้วิธีการที่ละมุนละม่อมนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณ หวังคุณฝัน ปรารถนานี่แหละ อยากจะทำอะไรให้มันแบบละมุนละม่อมเนาะ อยากจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้แบบ ประนีประนอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคุณทำได้นะคุณทำได้อยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณแค่ ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจ แล้วก็ คิดว่านี่คือการฝึกฝนนะคะ ก็เรียนรู้ไป แล้วก็ ค่อยๆผ่านจุดนี้ คุณจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน จะบอกว่าอย่างนี้ คุณเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว แล้วก็มี วุฒิภาวะนะคะ ทั้งความคิดอารมณ์ความรู้สึก คุณมีวุฒิภาวะอยู่แล้วนะคะ คุณทำได้อยู่แล้วนะคะTen of Wands นะคะ จะบอกว่า ภาพรวมของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องแบกรับอะไร นะ เยอะแยะมากมายหรือเป็นไปได้ว่าถ้าทำธุรกิจหรือทำอะไรมันมีงานเข้ามีอะไรเข้ามานะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะมีงานเยอะก็ได้เงินเยอะนะคะมีงานมากก็ได้ผลงานมากก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะซึ่งคุณจะทำมันได้อยู่แล้วคุณมีความสามารถมีความ มุ่งมั่นตั้งใจมีความขยันมีความภาคเพียรนะคะคุณก็จะผ่านมันไปได้อะสรุปภาพรวมนิดนึงนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลในปี 2565 นะคะอาจจะมีบางครั้งบางทีอะไรบางอย่างทำให้คุณรู้สึกคิดมากกังวลนะอาจจะเป็นเสียงจากคนที่ไม่ได้หวังดีกับคุณ 100% หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาพูดทำให้คุณบั่นทอนจิตใจขอให้คุณ โฟกัสไปที่เป้าหมายนะคะอะไรที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณมันดีขึ้นหรือมีความสุขขอให้ตัดทิ้งไปและปล่อยผ่านไปเราไม่สามารถควบคุมทุกคนได้เราไม่สามารถควบคุมปากใครได้เราไม่สามารถควบคุมให้ใครมารักมาชอบเราได้เพราะฉะนั้นใครรู้สึกอะไรยังไงกับเราหรือพูดอะไรไม่ดีกับเราปล่อยเขาไปเมตตาเขานะคะเพราะว่าคนที่มีความสุขดีเขาจะไม่มีทางทำร้ายคนอื่นเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขาทำร้ายคุณจะด้วยวิธีทางใดก็แล้วแต่เขากำลังมีความทุกข์อยู่จงแผ่เมตตาแล้วก็ มีความเมตตาให้กับเขาแล้วก็โฟกัสที่เป้าหมายของเราแล้วเดิน ไปหาเป้าหมายของเรานะคะเพราะว่าเราก็ต้องรักตัวเองด้วยเพราะฉะนั้น อย่าไปสนใจนะคะแล้วก็โฟกัสที่เป้าหมายคุณมีดีคุณมีค่าคุณมีความสามารถคุณควรจะโฟกัสที่เป้าหมายแล้วเดินไปนะคะคุณมีโอกาสที่จะไปถึงเป้าหมายได้เพราะฉะนั้นแล้วไปที่เป้าหมายนะคะอย่าสนใจสิ่งรอบข้างที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะอันดับแรกอันดับที่2อาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึก ว่าแบบมีความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรต่างๆนานาก็ขอให้คุณ เงียบๆไว้ปล่อยวางเนาะบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถจะควบคุมได้อะไรที่เป็นช่วงเวลาดีที่เราจะได้ฝึกในการรับฟังผู้อื่นในการที่จะ สื่อสารกับผู้คนนะคะแล้วก็ฝึกที่จะแบบ ปล่อยวางอะ ว่าไม่มีใครคิดเห็นตรงกันได้ 100% แล้วก็ ให้ฝึกในการฟังเนาะอะไรที่ ฟังได้ก็ อดทนฟังไปเนาะแล้วก็รับฟังผู้อื่นนะคะอะไรที่ ไม่ดีก็ปล่อยผ่านไปอย่าไปพยายามจะแก้หรือลุยกับทุกสิ่งทุกอย่างมากเกินไปบางครั้งบางทีถ้ามัน อะไรยอมได้ก็ยอมนะอะไรที่ยอมไม่ได้ก็ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันด้วยเหตุผลนะคุณมีวุฒิภาวะอยู่แล้วคุณสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้อยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถและคุณก็เป็นคนที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็มีความ ประนีประนอมในตัวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ละมุนละม่อมเข้าไว้นะคะในการจัดการอะไรต่างๆค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจค่อยๆคุยค่อยๆสื่อสารค่อยๆเจรจาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะอาจจะมีอะไรให้คุณต้องทำเยอะแยะมากมายแต่นั่นแหละมันจะเป็นผลดีกับคุณนะเงินก็จะเข้ามา มั่งคั่ง สมบูรณ์พูนสุขเช่นเดียวกันนะคะทำมากได้มากนะคะแล้วก็อาจจะมีอะไรให้ต้องทำมันก็เป็นผลงานของคุณเช่นเดียวกันนะคะมีอะไรที่มันไม่ดีมันจะผ่านไปแล้วมันจะเปลี่ยนผันเวียนวนไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะมีข้อติดขัดตรงไหนก็เข้าหาผู้ใหญ่ปรึกษานะคะก็จะได้รับคำตอบคำแนะนำที่ดีนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีคนคอย support คุณอยู่แล้วนะคะขอให้คุณให้คอยให้กำลังใจคอย พูดจานะดีๆแล้วก็ชื่นชมขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือคุณให้มากนะคะเขาก็จะอยากช่วยต่อไปนะคะแล้วก็จะบอกว่ามีความมั่นคงมั่งคั่งเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะคุณจะสามารถ มีชีวิตที่มั่นคงนะคะทั้งการงานการเงินมากขึ้นแน่ๆนะคะจากการลงมือลงแรงทำของคุณนั่นเองนะคะมันจะทำให้ชีวิตของคุณสุขสบายและอยู่ดีมีสุขมากขึ้นนะคะนี่คือพลังงานภาพรวมค่ะเดี๋ยวเรามาเจาะทีละประเด็นกันนะคะเริ่มต้นจากในเรื่องของ การงานที่เป็นงานหลักนะคะอาชีพหลักของคุณนะคะการงาน Ace of Pentacles นะคะ Three of Swords นะคะ และ Knight of Pentacles จะบอกว่าการงานอาชีพหลักของลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนะคะอาจจะมีในส่วนของอะไรเล็กๆน้อยๆมาทำให้คันหัวใจยุบยิบยุบยิบนะคะมาทำให้ระคายเคืองหัวใจเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันไม่เป็นผลอะไรเลยนะเพราะว่าคุณมีจิตใจที่แข็งแกร่งและเข้มแข็งมากๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอกมันมาสะกิดนิดๆหน่อยๆคุณก็แค่รู้สึก คันๆนิดๆนะแล้วก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วก็จะบอกว่าจะมีโอกาสดีๆนะ โอกาสดีๆมีโอกาสที่จะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะหรือว่าได้มีโอกาสใหม่ๆทางการงานเข้ามาในชีวิตคุณนะแล้วก็แน่นอนว่ามันจะประสบความสำเร็จจะทำให้คุณ มีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตคุณด้วยนะคะในเรื่องของการงานนะคะมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆสิ่งดีๆแล้วก็จะทำให้ performance หรือว่าผลการทำงานของคุณมันดีขึ้นด้วยนะคะ นี่เรื่องของการงานงานหลักงานประจำนะคะต่อมา ที่เป็นอาชีพเสริมหรืองานเสริมหรืองานรองของชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลในปี65เป็นอย่างไร Page of Wands นะคะ Seven of Cups นะคะและ Four of Swords นะคะจะบอกว่าอาชีพเสริมหรืออาชีพรองของคุณนะคะจะบอกว่ามันอาจจะทำให้คุณได้ทำ เหมือนกับใช้พลังงานมากจนบางครั้งบางทีคุณต้องหาเวลาพักผ่อนให้ตัวเองด้วยนะเหมือนคุณทำหนักมากทำเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมพักผ่อนด้วยหาเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนด้วยแล้วก็จะบอกว่ามันมี choice มีอะไรให้คุณเลือกเยอะแยะเลยที่จะทำแล้วก็ได้สร้างเงินสร้างทองนะคะมันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกอะไร นะคะ คุณมีสิทธิ์เลือกเสมอนะคะ แล้วก็จะบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ศึกษาเรียนรู้นะคะ คุณอาจจะใหม่มากกับการทำอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพรองของคุณนะแต่ว่าคุณก็ตั้งใจแล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรที่จะศึกษาค้นคว้าและแน่นอนว่าการที่คุณตั้งใจขยันมุ่งมั่นแบบนี้นะ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ ต่อมาค่ะเรื่องของ การเงินลัคนาราศีตุลราศีตุลในปี 65 เป็นอย่างไรการเงิน Knight of Cups นะคะ The Empress นะคะ แล้วก็ The High Priestess นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ จะบอกว่าในเรื่องของการเงินนะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีความ มั่นคงบางครั้งมันอาจจะมีบ้างที่คุณอาจจะรู้สึกว่ากังวลหรือว่า คิดแล้วคิดอีกว่าจะทำอะไรอย่างไรดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บอกว่าเหมือนคุณจะมีคนมาคอยสนับสนุนช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ คอยมี คือเงินไม่ขาดสายเอาอย่างนี้ดีกว่า มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือ มีคนคอย เปย์หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้มรดกหรือได้ทุนอะไรจาก ผู้อื่นอ่ะมันมีคนคอย support คุณอยู่แล้ว คุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการเงินเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าบางคนคือมีความมั่นคง สบายกายสบายใจ บางคนทำธุรกิจก็จะดีนะคะ มีความมั่นคงเกิดขึ้นอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีใช้นะคะ แล้วก็ความสำเร็จอะไรต่างๆนะคะ ความมั่นคงมันรออยู่ข้างหน้าที่แบบ คือเหมือนคุณคอยเก็บเกี่ยวนะ ในเรื่องของการเงินความมั่นคงทางการเงินนะคุณเก็บเกี่ยวไปได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงเรื่อยๆ แล้วก็แน่นอนว่ามันจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ จากการลงมือลงแรงทำของคุณนั่นเองนะคะอันนี้เป็นเรื่องของการเงินนะคะ ต่อมาเรื่องของการเรียนนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลในปี 65 เป็นอย่างไรการเรียน The Hermit นะคะ Temperance นะคะ และ Ace of Swords นะคะ ในเรื่องของการเรียนนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ ทบทวนตัวเองให้เวลาตัวเองในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ แล้วก็ทำการบ้านทำงานนะ AIS วพหรืออะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งการทบทวนบทเรียนเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่มากขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องสร้างสมดุลชีวิตให้ดี แล้วก็รู้ว่าเวลาไหนควรทำอะไร และแน่นอนว่าคุณจะทำมันได้นะ อาจจะเจอ ความท้าทายอะไรในเรื่องของการเรียนอาจจะเป็นบทเรียนที่ยากหรืองานที่มันค่อนข้างท้าทาย แต่คุณจะทำมันได้ แล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วย คือคุณจะสามารถฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยมือของคุณเอง ด้วยความตั้งอกตั้งใจความมุ่งมั่นของคุณเองนะคะ แล้วก็การ ความพยายามของคุณเองนะคะ คุณจะทำมันได้นะคะ ก็ขอให้คุณตั้งอกตั้งใจนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะสมดุลให้ดีนะคะ จัดสรรแบ่งเวลาให้ดีว่าคุณจะทำอะไรอย่างไรตอนไหนนะคะ ต่อมาค่ะเรื่องของสุขภาพลัคนาราศีตุลราศีตุลในปี 65 เป็นอย่างไรสุขภาพ Ten of Cups นะคะFive of Pentacles นะคะ แล้วก็ Eight of Cups นะคะ จะบอกว่าในเรื่องของสุขภาพนะคะ ระวังในเรื่องของขานะคะ เพราะว่าอาจจะแบบบางคนอาจจะ นั่งนานยืนนานเดินนานหรือว่าอาจจะ สะดุดล้มหรืออะไรบางอย่าง ระวังในเรื่องของขานะคะ ดูแลให้ดีนะคะ มีสติในทุกๆย่างก้าวนะคะ อาจจะปวดขาปวดเท้าหรือเจ็บขาเจ็บเท้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้มากๆนะคะ ก็ขอให้คุณระมัดระวังนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองมีสติในทุกๆการเดินทางในทุกๆการ ทุกๆการก้าวนะทุกๆก้าวของชีวิตนะคะ ก็ขอให้ มีสตินะคะ แล้วก็ระมัดระวังตัวนะคะ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของ ความ ภูมิแพ้หรืออากาศหนาวอะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจ จะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นแล้วดูแลตัวเองให้ดีนะคะห่ม ใกล้เข้าใกล้หน้าหนาวหรือเป็นหน้าหนาวอยู่ตอนนี้ เป็นหน้าหนาวอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ อาจจะเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูแลห่มผ้าหนาๆใส่เสื้อผ้าที่อบอุ่นร่างกายนะคะ หรือบางคนอยู่ในห้องแอร์ก็เป็นไปได้นะคะ ก็ใส่เสื้อผ้าที่มันอบอุ่นร่างกายเข้าไว้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังอย่างที่บอกไปนะ ทุกๆย่างก้าวนะคะ บางทีอาจจะแบบ ต้อง อยู่ ระวังในเรื่องของแบบ ไป สะดุดล้มหรืออะไรต่างๆประมาณนี้นะคะ หลักๆแล้วนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ระวังในเรื่องของขาเยอะๆหน่อย เพราะว่าอาจจะ บางทีอาจจะเผลอเลยหรือว่าอาจจะแบบ ระวังตัวเองให้ดี เพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมตัวเองให้ดี ระวังตัวเองให้ดี ก็จะดีที่สุดประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ต่อมานะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ เริ่มต้นจากคนโสดก่อนความรักคนโสดลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลเป็นอย่างไรคนโสด The Hangman นะคะ Seven of Swords นะคะ แล้วก็ Nine of Cups นะคะ จะบอกว่าในเรื่องของคนโสดนะคะอาจจะมี บางทีอาจจะต้องแบบ มีเรื่องให้คิดเยอะนะคะ ซึ่งมันจะเปลี่ยนผ่านคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้นน่ะดีแล้วนะคะ ที่คุณคิดตัดสินใจดีๆใคร่ครวญนะคะ อาจจะเจอคนที่ ค่อนข้างที่จะมีความแบบ มีกลยุทธ์ในการเข้ามาหาคุณนะคะ หรือว่าอาจจะมีแบบมีความ เจ้าเล่ห์อะไรบางอย่างนะคะก็เพราะฉะนั้นที่คุณคิดดีแล้วต้องคิดตัดสินใจดีๆก่อนตัดสินใจนะคะที่จะคบใครจะบอกว่าช่วงเวลานี้คุณค่อนข้างมีเสน่ห์หรือบางคนที่เข้ามาหาคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ก็ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจก่อนที่จะเปลี่ยนผ่าน ไปสู่การคบหาหรืออะไรต่างๆนะคะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนเข้ามานะคะหลายๆรูปแบบก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้ ได้รู้จักทำความรู้จักคนแล้วก็ได้คิดตัดสินใจให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจคบใครนะคะเป็นไปได้ว่า บางทีเขาอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ที่คุณจะต้องทำความรู้จักเขาให้มากกว่านี้ก่อนที่จะตัดสินใจคบนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนลัคนาราศีตุลราศีตุลในปี65เป็นอย่างไรสถานะไม่ชัดเจน Five of Swords นะคะ The World แล้วก็ Justice นะคะจะบอกว่าสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะ เจอคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจหรือว่ามีความคิดเป็นของตัวเองสูงนะจนบางครั้งบางทีคุณก็เลยแบบ เหนื่อยล้านะ หมดพลังอะไรทำนองนี้นะมันจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นซึ่ง เป็นการตัดสินใจของคุณนี่แหละเพื่อนำไปสู่ความสุขที่ดีขึ้นนะจากการที่คุณตัดสินใจไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรนะมันจะทำให้ความสุขความสบายใจของคุณเนี่ยมันเกิดขึ้นได้มากขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็คิดพิจารณาตัดสินใจดีๆนะคะคิดได้ถี่ถ้วนซึ่งคุณทำได้อยู่แล้วแหละแล้วคุณก็เป็นคนที่ เวลาคิดอะไรคุณก็จะคิดใคร่ครวญไตร่ตรองอย่างดีที่สุดเสมอนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีในเรื่องของสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะก็จะมีในเรื่องของการตัดสินใจที่จะเกิดขึ้นกับคุณนี่แหละ การที่ได้เจออะไร ที่ทำให้คุณรู้จักคนมากขึ้นมันก็จะทำให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็ มีสิ่งที่เป็นองค์ประกอบในการ เพิ่มกระบวนการในการตัดสินใจที่ได้ดีมากขึ้นและแน่นอนว่าการที่คุณตัดสินใจนั้นมันจะทำส่งผลให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่มีความสุขได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลในปี65เป็นอย่างไรคนที่มีแฟนอยู่แล้ว Two of Wands นะคะ Five of Cups นะคะและ Eight of Pentacles นะคะจะบอกว่าสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือมีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงเวลา 2565 อาจจะมีบางครั้งบางทีคุณโฟกัสผิดจุดนะไปโฟกัสอะไรที่เราไม่มีแล้วอาจจะเกิดอารมณ์น้อยใจหรือว่า บั่นทอนตัวเองนะจะบอกว่าคุณมีดี มีสิ่งดีๆอยู่รอบตัวเพราะฉะนั้นโฟกัสสิ่งดีๆเข้าไว้นะคะอันดับแรกแล้วก็2ก็คือมันเหมือนคุณมีการวางแผนที่จะเดินทางหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่อาจจะมีการติดต่อกับต่างชาติต่างประเทศ นะคะหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมอง ว่าอาจจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศหรือเปล่านะคะก็อาจจะเป็นไปได้นะคะแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถสร้างเงินสร้างทองได้ด้วยตัวเองคือเป็นคนที่มีความสามารถนะคะมีความสามารถสูงมากๆสร้างเงินสร้างทองได้ด้วยตัวเองผลิตเงินผลิตทองเองเลยนะทำหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะก็ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะกำลัง สร้างเนื้อสร้างตัวหรือเก็บเงินเก็บทองนะคะเพื่อที่จะทำให้ชีวิต ความรักมันมีความมั่นคงมากขึ้นนั่นเองมีแนวโน้มที่มองหาโอกาสที่จะไปต่างประเทศหรือย้ายถิ่นฐานอะไรต่างๆประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ครบแล้วเนาะ <laughs> การเงิน การงาน สุขภาพ การเรียน ความรักครบเรียบร้อยแล้ว แล้วใบสุดท้ายนะคะ ที่คุณได้ก็คือ King of Swords นะคะ จะบอกว่า ในปี 65 นั้นอาจจะมีอะไรที่คุณจะต้องท้าทายความสามารถของคุณ และแน่นอนว่าคุณจะจัดการมันได้ ฝ่าฟันมันไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้เจอกับคนที่ค่อนข้างที่จะ เด็ดขาด เด็ดเดี่ยวนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าคุณก็จะรู้แหละว่าควรจะต้องรับมือกับใครอย่างไรนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ จากความตั้งอกตั้งใจของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเจอกับความท้าทายใดๆนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้ คุณจะฝ่าฟันมันไปได้ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ ดวงชะตาพาเพลินนะคะ ในวันนี้ที่เป็นการอ่านชีวิตผ่านไพ่ของชาวลัคนาราศีตุลราศีตุลนะคะ แล้วก็ตามธรรมเนียมค่ะ เราจะหยิบไพ่พิเศษนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีตุลราศีตุลหรือแม้แต่คนอื่นๆนะคะ ที่อยู่ลัคนาราศีอื่นแต่มาดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะ เปิดไพ่พิเศษให้คุณได้มีแนวทางมีไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิต ให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเบิกบานตื่นรู้ แล้วก็มีความสุขสงบในหัวใจนะคะ แล้วก็มีความสบายกายสบายใจในการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะ ไพ่ที่คุณได้นั่นก็คือ นัดหมายกับชีวิต อดีตก็ผ่านไปแล้ว อนาคตยังไม่มาถึง ทำปัจจุบันให้ดี อดีตและอนาคตของเราจะดีขึ้นเอง อย่าใช้เวลากับอดีตกับอนาคตจนพลาดนัดหมายกับชีวิตที่นี่เวลานี้ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือให้อยู่กับปัจจุบันนั่นเองนะคะ อดีตมันผ่านมาแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้ว ช่างมันผ่านไป ส่วนอนาคตยังไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดี เราก็จงทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็มีความสุขให้มากที่สุดนะคะ เมื่อเราทำปัจจุบันได้ดีนะคะ อดีตอนาคตมันก็จะดีขึ้นเองนะคะ แล้วมันก็จะทำให้หัวใจเรามีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าลืมที่จะกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้มากนะคะ ความสุขง่ายๆก็คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันนะคะ เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันนะคะ เราก็จะมีความสุขได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของดวงชะตาพาเพลินในวันนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจดีๆให้กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด See First ให้กับทุกช่องทางเลยนะคะ ถือว่าเป็นค่าครูนะคะ ที่มาทำคลิปเป็นวิทยาทานให้แบบนี้นะคะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ก็วันนี้ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีสติ และก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ